ก็ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันดั้มตัวนี้ นี่เป็นกันดั้มเกรดใหม่นะโอ้ทำไมกล่องมันเป็นอย่างนี้วะ อันนี้ผม ตอบไปแล้วนะ มันเป็นกันดั้มเกรดใหม่ มันเป็นอะไรนะ เกรดอะไรนะ ไหนวะ มันไม่เขียนเกรดบอกเหรออันนะ ไม่รู้สิ อันนี้มารีวิวของเลยดีกว่า เป็นเกรดใหม่ดีกว่า อันนี้เป็นตัวแรกของเกรดใหม่ราคาย่อมเยามาก เป็นงานของแท้นะเนี่ย เป็นงานบันได มันตกกล่องละ ถ้าซื้อในไอเนี้ยผมได้มา 350 ในโรบินสันรีฟิลนะ อ่ะ มาดูหน้ากล่องดูไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมพลิกโทรศัพท์เนี่ย เขียนเนี่ยหน้ากล่องประมาณนี้ ช่างมันดูข้างกล่องแล้วกัน โอ้ยตก เนี่ยดูข้างกล่องตรงนี้จะเป็นบอกว่าแบบ นี่จุดข้อพับตรงนี้มันขยับได้นะ ของเก่าผมไม่รู้ว่าขยับได้หรือเปล่าวะดิ ผมอันนี้เป็นลายตัวแรกที่ผมซื้อเลยนะกันดั้มอ่ะ ตรงนี้ข้อขามันจะแบบ พับได้แบบเยอะมากๆกว่าปกติใช่ไหมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ที่สำคัญมันไม่มีสติก เนี่ยไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องทำสี ไม่มีสติกเกอร์ ลืมบอก นี่ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นแบบ หลายๆชั้นอย่างนี้เลยนะ ผมลองต่อแล้ว แล้วมันก็ต่อง่ายแค่ใช้นิ้วจิกแบบกึบกึบกึบเลยแล้วตรงนี้ก็จะแบบไล่ ว่าแผงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนส่วนไหนส่วนไหน โอเค นี่คือข้างบนกล่อง ไอ้เหี้ยฝุ่นใช่ไหมเนี่ย ผมเพิ่งเห็นในกล้องแล้วเนี่ย ฝุ่นเต็มเลยวะ อันนี้อ่ะดูข้างล่างก่อน ข้างล่างก็เป็นเหมือนข้างบนป่าวะ ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้คือข้างๆ เป็นรูปกันดั้มเต็มตัวนะสำหรับเด็กอายุ8 ปีขึ้นไป ตรงนี้เป็นล็อตญี่ปุ่นเลยนะ มันคือก็ นะ ข้างในมันมีอะไรให้ดูป่าวะ ดูคู่มือไหม คู่มือเขาทำสีมาวะเขามันเป็นแบบสีหรือเป็นแบบ คู่มือเป็นแบบเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันก็ต่อง่ายๆแหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันใช้แบบแค่นิ้วจิกจิกจิกแค่นั้นนะโอเคละ มันไม่มีดาบนะ มันมีแค่โล่กับปืนนะตัวนี้ ถือว่าโอเคเลย ผมชอบตัวนี้มันเป็นการเปิดลายผมที่ดี ถ้าลายนี้เขายังทำต่อนะ ผมก็จะซื้อเรื่อยๆ ราคาย่อมเยา เพราะเกรด HG มันก็เท่าไหร่550นะสำหรับตัวนี้เนี่ย นี่มาเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ทีละอย่างแล้วกัน ขออนุญาตแกะโล่ก่อนนะ โอ้ลืมดึงสลักตรงนี้ ขอให้มันยืนตัวเปล่าๆก่อนเดี๋ยวจะรีวิวอาวุธก่อนแล้วกันนะ มันดูรีวิวที่ ปืนนะ มันไม่มีดาบตัวเนี้ย มาดูที่ปืนนะเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการให้คะแนนด้วยนะ แบบเป็นรายการ ให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งของแต่ละอย่างนะหลังจากคลิปนี้ลงอ่ะ จะเป็นการให้คะแนนสิ่งต่างๆอันนี้คือปืนนะ แล้วนี่คือลำกล้อง นี่โยกได้ฟึบ มันติดตรงเนี้ยผมยังไม่ได้ขูดออก ผมไม่ใช่แบบ ไม่รู้สิผมเพิ่งเคยเล่นไงผมก็เลยไม่รู้ นี่เหมือนจะไว้แบบเล็งข้างๆข้างๆอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้ ส่วนโล่นี่มันจะเป็นแบบ จะแกะให้ดูเลย มันเป็น3อันมารวมกันนะเว้ยมันไม่ธรรมดานะตรงนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นอีกอันนึงเนี่ยสีเหลืองๆเป็นอันนึงโล่เป็นอันนึงแล้วก็สีขาวอันนึงมารวมกันประกบกันโดยไม่ต้องใช้สติกเกอร์ ซึ่งสวยมาก โอเค อาวุธมีแค่นี้ มาดูที่ตัวหุ่นของ RX 78นะฮะเป็น มันตัวเล็กไปเปล่าวะ มันไม่เล็กไปหรอกหมายถึงขากล้องหมายถึงขากล้อง โอเคนี่นะ มาดูรายละเอียดที่หน้ามันไม่มีดีคอยไม่มีสติกเกอร์เพราะฉะนั้นตามันจะ ผมซื้อปากกาตัดเส้นมาอยู่แต่ไม่รู้จะตัดหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหมฮะคุณจะเห็นไหมตรงร่องตาเนี่ย อย่างแบบกันดั้มตัวใหญ่หัวตัวนั้นอ่ะผมทำสีไป เห็นไหมฮะเนี่ยผมทำสีไป เพราะว่าตอนพื้นๆมันไม่ใช่อย่างนี้หรอก โอเค ขอโทษนะครับ นี่ มาดูที่ รวมๆก็โอเคนะ นี่เป็นแบบ เจ็ตแพ็คนะตรงนี้เป็น ดูตรงเท้าเนี่ยมันมีไอพ่นด้วยถือว่าเท่เขาซ่อนจุดขยับนะเนี่ยอ่ะลองดูตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ก็ปิดไว้ตรงข้อแขนเนี่ยปิดไว้ ถ้าใครไม่รู้นะมันคนละเอ้ยไม่เห็นแล้วเนี่ยมันคนละจอยกันนะ เอ้ยมันคนละ อันนี้กัน โฟกัสซี่เนี่ยมันเป็นแบบตัวต่ออีกแบบหนึ่ง ตัวประกบที่แบบมันประกบกันแบบ สมมติไอ้ตรงนี้อีก part หนึ่งใช่ไหมตรงนี้มีอีก part หนึ่งตรงนี้เป็นข้อพับแหละแล้วตรงนี้ก็มาปิดฝาหลังมันจะเป็นอย่างนี้ โอเคมา โอเคหน้าผมว่าสวยเลยนะ ถอดหมวกได้ กูอยากเตะ เนี่ยนะ ตรงนี้จะเป็น part หัวที่มันให้พื้นมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็น part ตาเลยนะ ซึ่งไอ้เหี้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบถอดง่ายขนาดนี้นะแบบ ตรงนี้ก็เป็น part ที่ปิดปากที่ปิดปากตรงนี้มันก็มี2 part นั้นเนี่ย ตรงนี้เอ้ยตรงหัวมี1ใช่ไหม แล้วก็2แล้วก็3 4มั้งประมาณนี้ ตรงหัวก็4ใช่ไหม5 6 7มันประมาณ7อย่างแหละมันประมาณ7ส่วนแหละที่หัว โอ้ยัดยากแท้ ถอดง่ายยัดยากเนาะ ผมติดใจกับตอนถอดมันเท่เหมือนคนถอดหมวกกันน็อกกันนะ มาดูที่ จุดขยับก่อนนะหัวก็เงยได้เยอะมากมันท่าบินอะไรเงี้ยก้มก็ได้พอประมาณมองลงมาตรงนี้ลาบลงมาตรงนี้ โอเคบิดซ้ายบิดขวาได้นะ ปวดแขนว่ะแป๊บนะ แล้วก็ตรงนี้นะมันไม่ใช่ part เดียวกันนะมัน <sighs> อะไรเนี่ย นี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าของ HG อ่ะจะเป็นยังไงแต่ว่าของผมมันแบบเนี้ยเกรดใหม่เนี่ยแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวผมขอถอดตรงนี้ออกเพื่อให้รีวิวว่า ระหว่างมีตรงนี้ กับไม่มีมันจะเป็นยังไงมาดูตรงมีก่อนแบบปกติก็คือโยกได้ไม่ใช่โยก 360 องศา มันมีข้อพับตรงนี้เลยนะพับไปแล้วก็พับอย่างนี้ได้สูงมากนะ เนี่ยมันได้มันจะมีตรงนี้ด้วยมันเป็น ข้อต่อส่วนใหญ่เป็นบอลจอยนะครับ ขยับไปหน้าแล้วก็ไบเซปแล้วก็ตรงนี้ก็ยกขึ้นได้เหมือนเดิม นี่ข้อพับก็พับได้ประมาณนี้ข้อมือก็หมุน เข้าออกไม่มีมือเปลี่ยนนะโอเค มาดูที่แขนข้างนี้ก็แบบ เหมือนกันแหละมันไม่ได้มีข้อต่อเอ้ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับ การใส่ part นี้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาน่าจะคิดมาดีมาที่เอวนะ ที่เอวนี่มันเป็น2จังหวะเลยนะอันนี้ มันจะเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะเนี่ยเป็น2จังหวะนะตรงข้อเอวอะแล้วก็ปุดได้ หมุนข้อบนข้อล่างได้แต่ผมหมุนไม่เป็นผมไม่เคยเล่นกันดั้มไม่กล้าหมุน ตรงนี้ก็แบบ ยกได้ ประมาณนี้เพราะว่ามันตรงนี้มันแบบพับเป็นระบบพับได้ใช่ไหม ยกก็สูงขนาดนี้แค่นี้แหละโอเคแล้วก็ข้อพับ ฟุบฟุบนี่อย่างนี้เลย ข้อเท้าก็ที่อย่างบอกไว้นี่มันได้เยอะมาก โอเคครับสำหรับการรีวิวตัวนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวใส่อาวุธให้ดูกัน ตอนนี้คลิป8 นาทีแล้วเนี่ย นี่ฮะ ไอ้เหี้ยมันโฟกัสไม่ได้ตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ย นี่ ผมแม่งมีการจัดเซนในการจัดท่าห่วยมาก นี่ประมาณนี้ โอเค เฮียยืนยากไม่มีฐาน โอ้ย โอเคครับ ก็คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ